สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาจำลองการแข่งขันฟุตซอลนะฮะระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับผม มาดูครับ เป็นฟุตซอลครับ5-5 นะฮะ ช่วงนี้ก็บอลจบฤดูกาลแล้วนะฮะ มาดูบอลนี้ฆ่าเวลาช่วงปิดฤดูกาลกันนะครับอยากได้คนไหนก็ขอคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ เป็นบอลของซิตี้ครับ เอานี้มาด้านซ้ายที่ลาฮีมสเตอร์ลิงตอกไข่หนึ่งที skill หนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ผ่านทางด้านของวานบิซากา บอกบาเก็บได้ฮะ วานบิซากาที่แรดฟอร์ดจิบมาที่บูโน่เฟอร์นานเข้าขวายิงโอ้โหเสาเน้นๆนะลูกนี้ ยัง 0-0 นะ ซิตี้ครับได้บอลเควินเดอะบอยฮะ ยกลูกนี้ข้ามหัววานบิซากาบอลที่ฟิลโฟเดนนะโฟเดนกดที่ซ้ายแต่ว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นยังปัดไม่ได้ งัดนี้มา เป็นบอลของแมนยูนะฮะบอลที่พอป็อกบา จ่ายมาสวยยิงตามน้ำโอ้โหนึกว่าหายครับตรงนี้แม่ ออกหลังนะฮะ เอาครับแมนยูดักได้ครับป็อกบาโมงมาที่แรดฟอร์ดนะฮะที่บูโน่เฟอร์นันด์สมาที่วันบิซากาบูโน่กดที่สายเรียบร้อยครับ1-0นะแมนยูขึ้นนำนะครับ จากยิงของบูโน่เฟอร์นันเดสฮะ เตียบตกข้างในยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับตอนนี้ครับเป็นซิตี้เริ่มเกมขึ้นมา เควินเดอะบอยฮะ หมุนหนึ่งทีครับสเต็ปนี้ ยัดมาที่ลาฮีมสเตอร์ลิงขออภัยเป็นริยาดมาเลสนะฮะลิงมาเลสเขาสายยิงโอ้โหเฮนเดอร์สันอีกแล้ว เอาซิตี้ลูกติดมุมครับ เดอะบอยเล่นสั้นฮะ เดอะบอยมาลาฮีมไขว้มาซัดโอ้โหเฮนเดอร์สันปัดได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ซิตี้บุกแรงฮะจากนี้ไม่มีอะไรครับเป็นบอลของแมนยู แรดฟอร์ดโชว์ทักษะหนึ่งครั้งครับไขว้มาที่วานบิสกายกมาบูโน่ดีลูกนี้โอ้โหเบาไปหน่อยนะ เอาครับซิตี้ครับขวาสุดว่างฮะเลือกที่เดอะบอย เดอะบอยครับไขว้มาส่งริยาดมาเลสแตะลูกนี้ดึงหนึ่งทียิงลูกนี้ติดบล็อกบาร์ มาเลสยังได้ครับมาที่สเตอร์ลิง มาเลส ตอนนี้ซิตี้ยังบุกไม่เข้านะฮะต้องตั้งใหม่ที่เอเดอร์สัน เอเดอร์สันครับวนก่อนหนึ่งรอบให้มาที่มาเลสงัดมาเดอะบอยครับมงคืนเอางี้ยังไงบอลเข้าทางวันบิซาก้าแต่ว่าโอ้ย ยิงข้ามคานออกไปเองนะฮะ เอาละครับแมนยูเริ่มทำได้ดีกว่านะตอนนี้บูโน่เฟอร์นันด์ครับโอ้โหจ่ายมาสวยครับป็อกบาไขว้มาแต่เดอะบอยไม่หลงฮะเป็นบอลของซิตี้ครับมาเลสไหลมายิงเรียบร้อยครับ1-1จากยิงของลาฮิมสเตอร์ลิงฮะ มีสกอร์เสมอ1-1นะ สเตอร์ลิงครับใช้ผ้าใบสีดำนะฮะถือว่าสวยงามครับรองเท้าคู่นี้
Toque arrancamos nuevamente.
ส่วนแมนยูนี่รองเท้าสีขาวนะฮะ
Últimos 60 segundos para el descanso.
เอาครึ่งแรกครับเหลือเวลาประมาณ50วินาทีครับตอนนี้ยังสกอร์ 1-1 นะฮะ บูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหอัดเน้นๆครับแต่ว่ายังอยู่โอ้โหสามทียังคุกคิกหน้าประตูครับแล้วก็เป็นลูกเตะมุมของแมนยูโยกมาโมงตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ เอสันครับให้มาที่คิวินเดอะบอย มาเลสโยกมาสวยครับสเตอร์ลิงได้ไหมได้อยู่ฮะสเตอร์ลิงเพื่อนอยู่ยังจ่ายไม่ได้ครับต้องย้อนใหม่ที่เอเดอร์สัน ฟิลโฟเดนครับโฟเดนคืนมาที่เอเดอร์สันนะ ยังเจาะไม่เข้าครับซิตี้ครับตรงนี้ครับถือว่าเจาะลำบากนะฮะ มาเลสผ่าบอลด้านข้างงัดมากระโดดข้ามโอ้โหบีซาก้าไม่ลงครับแม่สเต็ปนี้ ยิงเอาเรียบร้อยโอ้บัตรจะเข้านะ ซิตี้ครับ พลิกขึ้นนำ2-1ฮะจากยิงของฟิลโฟเดนนะ นี่ครับยิงแบบแป๊กๆนะโอ้ย เอาครับเกมมันนะทีนี้ซิตี้พลิกขึ้นนำ2-1นะ
Con este toque comenzamos nuevamente.
เหลือ20วินาทีครับครึ่งแรกนะฮะ แมนยูต้องเอาหน่อยฮะตอนนี้ครับเป็นฝ่ายตามหลังนะฮะวานบิซาก้ามาที่บ็อกบา
Ir al entretiempo.
บูโน่เฟอร์นันด์
Últimos 10 segundos para el descanso.
คืนที่เฮนเดอร์สัน 5วิครับครึ่งแรก แม่สเต็ปนี้ครับของบูโน่เหลือเกินนะฮะลีลาจัดจ้านนะแต่ละคน บูโน่ครับให้ที่บ็อกบาร์แต่ว่าเวลาครึ่งแรกหมดแล้วฮะสกอร์ก็เป็นทางซิตี้นำ2-1นะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมของครึ่งแรกว่าสถิติเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ ของบอลซิตี้เยอะกว่านะฮะแมนยู 39% ซิตี้ 61 นะฮะ โอกาสทำประตูที่ซิตี้ 6 ครั้งครับ แมนยู 8 ครั้งนะฮะ สกอร์นี้ครับแมนยูตำหลังอยู่1-2มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยเพื่อนจัดไปครับผม อยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมขอบคุณมากนะครับ พอปอกบาครับมาที่แรดฟอร์ดนะฮะช่วงนี้บอลใหญ่ยังไม่มีนะฮะ บอลจบฤดูกาลแล้วไงก็รอช่วงใกล้เปิดฤดูกาลค่อยว่ากันนะช่วงนี้ก็ดูบอล สนามเล็กกันก่อนนะฮะ พอป็อกบาครับหมุนหนึ่งทีครับสวยครับมาที่แรดฟอร์ดเล่นกับวานบิซาก้า วานบิซาก้ากดลูกนี้ติดบล็อกของฟิลโฟเดนนะฮะ เอานี้ไม่โดนโฟเดนครับ เป็นลูกตั้งเตะของซิตี้เปิดมาครับวานบิซาก้าดักได้ บูโน่ครับหมุนก่อนหนึ่งรอบไขว้หนึ่งทีหมุนอีกทีหนึ่งครั้งโอ้โหกดที่ซ้ายแม่ เออซันครับยังปัดไว้ได้นะฮะ ป็อกบาจะตีลังกายิงครับแต่ว่าตรงนี้ไม่โดนบอลเลย เป็นบอลของซิตี้นะฮะ เอาครับมาเลสไขว้นี่เอาวานบิสก้าเอาไม่อยู่ครับข้างในมีไหลมายิงโอ้รอดดักดีสั้นเรียบร้อยครับฟิลโฟเดนอีกแล้ว นี่ฮะ เจอสเต็ปของริยาสมาเลสวันนี้ไหลมาที่โฟเดนเรียบร้อยครับ 3-1 นะฮะเพื่อนๆครับที่เป็นแฟนแมนยูก็อย่าซีเรียสสกอร์ที่เกิดขึ้นนะฮะนี่เป็นเพียงการจำลองการแข่งขันขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ เอาครับมาเลสสุดเดียวมาจังหวะนี้เข้าซ้ายยิงครับเฮนเดอร์สันยังป้องกันไว้ได้ฮะ ปอกบา ยังไงฮะโอ้โหต้องคืนมาที่เฮนเดอร์สัน
El equipo no pierde las esperanzas y busca acercarse con un gol.
ปอกบา ไหลที่วานบิซา ก้า บูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่เดอะบอยปั๊มบอลมาได้ฮะ มาเลสอีกแล้วโอ้โหมาเลสสเต็ปแกดีเหลือเกินนะแต่ว่าลูกนี้ไปไม่ได้ครับอ๋อแมนยูมีโอกาสแล้ววานบิซาก้าเข้ามานิ่งๆนี่อุ้ยยิงตรงตัวเอเดอร์สันนะ ซิตี้จะสวนกลับเร็วครับวินเดอร์บอยตรงนี้ไปผ่านทางบูโน่ฮะ วานบิซาก้าครับ ตอกโซนมาเอานี้แลนฟอร์ดอีกโอ้โหบอลชนคานอีกแล้วโอ้โหแมนยูนี้ ชนคาน2 ครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับเวลายังพอเหลือนะฮะ ต้องดูว่าแมนยูจะกลับมาได้หรือเปล่าตอนนี้ลูกแรกต้องมาก่อนนะฮะ ต้องตีตื้นมาก่อนแต่ว่ายกแล้วกระดกบิสกาไม่ลงอีก โอ้สเต็ปแต่ละคนนี่เดือดร้ายเหลือเกินนะเพื่อน เพื่อนก็สามารถนำไปใช้ในของจริงได้ครับท่าแต่ละท่านะมาเลสสายโอ้โหยิง ลูกนี้เขาเรียกยิงเอากล้ามนะแม่ยิงอัดเข้าไปเลยนะ บูโน่ครับพักบอลลงฮะหมุนหนึ่งทีครับ
Quedan 60 segundos en el partido.
ซิตี้ไม่ลงนะฮะ ต้องคืนมาที่เฮนเดอร์สัน พอปอกบา ครับวานบิซาก้า
Busca acercarse antes del cierre final.
คืนที่เฮนเดอร์สันนะ บูโน่ครับขบวนมีแรดฟอร์ดนะ ต่อโซนมาที่บูโน่ บูโน่หมุนหนึ่งทียิงด้วยซ้ายติดเดอะบอย เอาครึ่งหลังครับเหลือเวลาประมาณ35วินาทีครับตรงนี้ซิตี้หลุดเดียวเควินเดอะบอยเนอร์
Más que necesaria.
อย่างครับยัง 3-1 อยู่นะฮะ
Tiempo, en 30 segundos deberán lograr un milagro.
ซิตี้ดักได้ครับ มาเลส ให้มาที่โฟเดนโฟเดนหลุดมาด้านซ้ายโฟเดนยิงอัดหน้าเฮนเดอร์สันครับนี่
Equipo.
ป็อกบา บูโน่ฮะ คืนมาที่เฮนเดอร์สัน10 นาทีสุดท้ายครับไม่น่าตามทันแมนยูนะฮะอยากให้ผมนักคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะเพื่อน
3,
แล้วก็เรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ครับชนะแมนยูไป3-1นะฮะ อยากให้ผมทำไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ากันมาได้นะรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER นะครับวันนี้ผมเปิ้ล NAWENG ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า